สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร สัมมนารับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น โครงการศึกษาจัดทำ Model การพัฒนาโครงข่ายการคมนาคม ในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือที่จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ครับที่ห้องประชุมศรีลำดวน 2 โรงแรมศรีลำดวน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงษ์ สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้เป็นประธานเปิดการสัมมนารับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น โครงการศึกษาจัดทำ Model การพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ เชื่อมโยงกับพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจ ภายใต้กรอบ GMS เพื่อสนับสนุนการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว โดยสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร หรือว่าที่เรียกกันว่า สนข. นะครับ ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะจัดทำภาพรวมการพัฒนาและยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงข่ายการคมนาคม และระบบโลจิสติกส์ในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ ที่เชื่อมโยงในแต่ละรูปแบบของการขนส่ง เพื่อให้มีฐานข้อมูลเพื่อการพัฒนาระบบขนส่งและจราจรในภูมิภาค และก็เพื่อที่จะจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาโครงข่ายการคมนาคม และระบบโลจิสติกส์นะครับ ในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือด้วย รวมทั้งมีการรับฟังข้อมูลความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆ นะครับ จากผู้เข้าร่วมสัมมนาในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 ซึ่งก็ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดยโสธร จังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็จังหวัดอำนาจเจริญครับ เพื่อที่จะได้นำไปประกอบการศึกษาและกำหนดแนวทางการพัฒนาของโครงการให้เกิดความเหมาะสม ครอบคลุมประเด็นการพัฒนาด้านต่างๆ ที่สำคัญต่อไปครับ ชัดชัย พรหมมาศถ่ายภาพ สุพิชัย ลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ รายงาน